วันนี้เราพามาทัวร์กันที่ร้านมดมดบิวตี้แคร์ในจังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ ทางร้านมีสินค้าให้เลือกมากมายหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์บำรุงผิวหน้า ผิวกาย ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม วิก hairpiece คอลลาเจน คอนแทคเลนส์ต่างๆ มีสินค้าให้ทดลองก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สำคัญตอนนี้ทางร้านรับบัตรสวัสดิการของรัฐแล้ว เพื่อนๆ คนไหนผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาทักทายกันที่ร้านก่อนนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ
บ้านผมอยู่ไม่ไกล ขับให้ไวก็ได้ปลอดภัย ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชายที่เขาพร้อมจะเป็นมองมาทางนี้ที่รัก If you have to say เพราะว่าให้เธอได้ทุกอย่าง oh ถ้าวันหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลยว่าตัวฉันพร้อมจะไปให้เธอกอดมองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby Baby girl I what you want เธออยากได้เงินงั้นผมไม่ท้อเธออยากได้หนึ่งแต่ผมไม่สองเธออยากฟังเพลงก็ sing a song I'll make it five for you I'll make it high for